โอเคนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet สามารถมากดเปิดรับได้ทุกคนเลยนะครับ ก็จะเป็นเงินฟรี สามร้อย บาทตัวนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเปิดนะครับ แล้วก็มารับได้เนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลืออีก สิบ บาทนะครับก็สามารถถอนได้เนาะในสองแอปนี้นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดมานะครับสามารถเลือกจำนวนเงินนะครับแล้วกรอกเบอร์ True Money Wallet กดถอนได้เลยเนาะสองแอปนี้นะก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่เนาะใครที่ยังไม่ได้โหลดติดเครื่องไว้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากคลิกมานะครับก็มาทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปให้เรียบร้อยเนาะแอปนี้นะครับมีชื่อว่า GoGo Cash เนาะก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับเราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ นะครับ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย coin นะครับฟรีๆเลยเนาะตัวนี้นะครับถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณเกือบ ห้า บาทเลยเนาะสำหรับใครที่ใส่ตัวนี้นะครับก็จะได้รับในส่วนของ เหรียญฟรีๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ อ่าโอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ในส่วนรหัสคำเชิญไปเสร็จนะครับก็สามารถมาเล่นได้เลยนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ก็ได้รับเหรียญได้รับแต้มด้วยนะครับก็นำแต้มตัวนี้แหละนะครับก็ ก็สามารถนำแต้มตัวนี้แหละนะครับไปทำการแลกหรือว่าถอนเป็นเงินเข้า True Money Wallet นั่นเองเนาะมันก็จะเป็นการสะสมเหรียญนะครับตรงมุมบนตัวนี้เนาะส่วนใครที่อยากจะกดเปิดและรับเงินฟรีนะครับสามร้อยตัวนี้ก็จะเห็นกล่องสีชมพูตัวนี้นะครับกดเข้าไปเนาะ ก็จะมีให้เรากดเปิดก่อนเนาะครั้งแรกเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ทำการมาเปิดนะตอนแรกเขาจะแจกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็สามารถมาเปิดได้แล้วก็อย่าลืมมาคลิกตัวนี้ด้วยนะครับการคลิกเนี่ยก็จะได้รับอีกสี่สิบห้าบาทฟรีๆเลยนะครับซึ่งตอนแรกเขาจะแจกอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ แล้วก็ทำยังไงให้ภารกิจตัวนี้ผ่านนะครับก็จะได้รับเงินสามร้อยก็คือเพื่อนๆจะสังเกตเห็นด้านล่างเนาะก็จะมี รายชื่อเพื่อนนะครับที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเนาะแต่ละคนเนาะก็จะมีรหัสเชิญมาของตัวเองนะวิธีการดูนะครับกดมาตรงชวนเพื่อนนะครับปุ่มชวนเพื่อนเนาะ มันก็จะขึ้นรหัสเชิญตัวนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนำรหัสเชิญของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมก็ได้นะของผมเนี่ยเขาจะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม เนาะตัวสีแดงตัวนี้นะครับก็นำให้เพื่อนกรอกเนาะหรือว่าใครจะมาวางใต้คลิปผมก็ได้เนาะก็แลกเปลี่ยนกันได้นะเพราะว่าหนึ่งคนจะสามารถใส่ได้แค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ก็สามารถกรอกโค้ดได้นะครับให้เพื่อนกรอกโค้ดของเราเนาะ หลังจากนั้นครับเพื่อนก็จะมามีรายชื่อเข้ามาด้านล่างประมาณนี้เนาะหากมีเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มาคลิกได้รัวๆเลยนะครับซึ่งการคลิกเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดมันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้รับทันทีคือสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับเก้าสิบเก้าแล้วนะเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ได้รับสามร้อยเลยนะครับ กดคลิกเพื่อทำการถอนเนาะยินดีด้วยนะครับ เราได้รับสามร้อยบาทเนาะกด confirm ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเงินจะเข้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปนะครับเลือกจำนวนเงินนะครับสูงสุดก็คือสองร้อยบาทเนาะต่อวันนะครับหนึ่งวันจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเลือกจำนวนเงินกด withdraw นะครับ แล้วก็ กรอกเบอร์ True Money Wallet นะครับ ถอนได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอนประมาณนี้ส่วนใครที่กดเปิดไปแล้วหรือว่า ทำภารกิจสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมากดเปิดในครั้งต่อไปด้วยนะเพื่อจะรับในส่วนของครั้งต่อไปนั่นเองเนาะก็คือมันสามารถรับได้รัวๆเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้รีบมาเปิดเลยเนาะใครที่มีรหัสเชิญของตัวเองนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะเพราะว่าหนึ่งท่านนะครับจะสามารถใส่ได้แค่หนึ่ง ไอ ดี เนาะก็จะประมาณนี้ใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็ฝากด้วยเนาะรหัสโค้เอ่อรหัสเอ่อโค้ดหรือว่าเชิญรหัสเชิญต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่เลื่อนดู หรือว่าเข้ามาเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็มาอัปเดตในสองการหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet จากแอปนี้เนาะก็ยังถอนเล่นได้ปกตินะครับ หาเงินได้ปกติเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจอยากจะเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเข้ามาเล่นได้เนาะใครที่อยากจะวางลิงก์นะครับ วางรหัสเชิญใต้คลิปก็ สามารถทำได้เนาะหรือว่าใครจะส่งไปตาม กลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มสอนหาเงินต่างๆได้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แอปนี้ก็ยังจ่ายเล่นได้ปกติเนาะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ ก็รีวิวแต่แอปเดิมๆน่าเบื่อเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่อยากจะ เล่นก็ ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เหนื่อยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ